สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มีมีดทรงอีเหน็บนะคะทำจากเหล็กใบโรตารี่นะคะ รวมทั้งหมดหกเอ้ยห้าเล่ม ไม่ใช่หกเล่มสิห้าเล่มนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็จัดโปรนะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วน้ำอ้อยก็มีปลอกแถมให้ทุกเล่มเลยนะคะ วันนี้นะคะสวยมากด้วยนะคะ ทรงอีเหน็บเนาะทำจากเหล็กใบโรตารี่นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าสวยจริงๆ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเนาะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ หนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เล่มที่หนึ่งสวยมากเลยค่ะ ทำจากเหล็กใบโรตารี่นะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทรงนี้คือพกพา ไปสวนไปไร่ได้เลยนะคะ เข้าป่าคือได้เลยนะคะ น้ำหนักเขาดีมากเลยนะคะ น้ำหนักเล่มที่หนึ่ง ห้าร้อย กรัมเนาะ แล้วอ้อยมีปลอกให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองเนาะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง สอง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ เล่มนี้ยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยสี่สิบ กรัม สวยมากเลยค่ะลูกค้า เล่มที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุ่นเนาะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยหกสิบ กรัม สำหรับเล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามก็สวยมากเลยค่ะลูกค้า ดูความสวยของเขานะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่สี่สวยจัง เล่มที่สี่ทรงเขาสวยมากเลยค่ะ เล่มที่สี่ใบยาว สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้วหนึ่งหุ่น สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ รอยตรงนี้นะคะ คือรอยตีร้อนนะคะ สวยมากเลย ไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวย ทรงสวยมากเลยค่ะ เรียบเลยค่ะ พกพาได้นะคะ เข้าสวนทำไร่ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหกหุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ สำหรับเล่มที่ห้าสวยมากเลย ดูสิคะ สวยจริงๆนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ด้ามจะยาว หก นิ้วเท่าๆกันนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ น้ำอ้อยต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ที่ช่วยกันอุดหนุนสินค้าร้านทางร้านของเราด้วยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ